ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพในสูงวัยเวลาสูงวัยนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมากลิ้งด้วยล้อกลิ้งสิบนิ้วล้อคู่ ฐานเขาก็จะสูงกลิ้งยากนะคะ โอ้มดกัด ก่อนกลิ้งโก่งหลังให้ตัวงอเป็นกุ้ง เกร็งหน้าท้องขมิบตูด ให้แน่น เกร็งกล้ามเนื้อทุกส่วน เรากลิ้งแบบไกลแล้วทีนี้เราก็จะขยับล่องมาอีกนะ ได้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ ทุกคนในการกลิ้งเนี่ย ก็จะได้ทั้งแขนขา แกนกลางลำตัว สี่สิบครั้ง เราจะกลิ้งอีกสิบครั้งเป็นห้าสิบค่ะทุกคน คนก็จะมองมอง เพราะว่าเรามาเก่งอยู่หน้าบ้าน สุขภาพดี เมื่อเราออกกำลังกายเป็นประจำนะคะทุกคน โดยเฉพาะล้อกลิ้ง ก็จะได้ทุกส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นแกนกลางลำตัวหน้าท้อง ก็จะบริหารหน้าท้องของเราได้ด้วยนะคะ หลังออกกำลังกาย กินโปรตีนให้ถึง ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดี กล้ามเนื้อซิกแพคก็จะมาเลย ตัวนี้ล้อกลิ้งของน้องยอดกล้ามกระป๋อง ก็จะใช้ได้ทุกอย่าง เป็นทั้งดัมเบลได้ด้วย เป็นทั้งลูกตุ้มอืมอย่าลืมนะคะ หลังออกกำลังกายเสร็จ ดื่มโปรตีนให้ถึง ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีตัวเอง เริ่มดื่มโปรตีนแล้ว หนึ่งวันเรามาดูว่า หนึ่งเดือนผ่านไปจะเป็นยังไง กับการเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายของเรานะคะทุกคน